เอาย้ายทีมอ๋อนี่เป็นการนาโชนะ ส่งไปให้ทีมในลีกสเปนยืม เจอกันเด้อน้องเด้อ ตามเลยแล้วกันนะน้อง เซลต้าอาร์ซีเซลต้าปีนึงก็ให้ยืมปีนึงครับ ปีกเราเยอะแล้ว เรายังมีโอ้โหเยอะจริงท่านผู้ชม ถือว่ามาสวยแล้วมาถูกทางแล้วแมนยูฮะเจอกับคริสตัลพาเลซครับ เอฟ เอ ครับนะ นัดนี้เนี่ยผมเอาเด็กลงเลยแล้วกันครับแต่แรดฟอร์ดก็ไม่ได้ลงนะนัดเมื่อกี้แต่เอาฮอยลุนลงแล้วกันครับเมื่อกี้ได้ไปแค่วิ่งเฉยๆนะ วิ่งย่อแยะย่อแยะนะท่านผู้ชมประมาณนี้ครับเจอกับคริสตัลพาเลซนะ ป่ะ let's go ครับ เอฟ เอ ครับไม่น่าจะใช่งานยากเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาแผน original ไปเลย อ๋อแล้วหน้าเป็นฮอยลุนอีกแล้วนะท่านผู้ชม
Our cameras on one man. Will he shine against his former club?
โอ้แบน นอนวิลเลียมครับ อัน นี้อดีตนักเตะ
We're live next, so don't go anywhere.
เรานะ อดีตนักเตะเราครับ
Hello from a stadium with a reputation for producing one of the liveliest atmospheres in the English game.
อยู่ประตูอยู่ก็ไม่ได้ใช้ไง ก็เลย ขายครับ เจ อ
We're in South London at Selhurst Park.
คริสตัลพาเลซ
I'm Derek Ray and delighted to United.
เอฟเอ ครับครับ
Yes, cheers, Derek. Well, what an occasion it is for this.
He must finish!
โอ้มันยิงเลยครับ
Well, goodness me, into the goalkeeper's grateful grasp.
มาเตียครับ ซัดเลยเหรอ
Who can he pick out?
เฮ้ยสวยละได้อยู่ทุกผู้ชม ฮอยลุน
The lineup for Manchester United. David De Gea between the posts.
โอ้ ยโดนดักบอลไว้ได้ปะ
Bruno Fernandes plays with Casemiro in the centre of the pitch. And rather than use a strike partnership, they've gone with just the one player in attack. Could be!
โอ้
Excellent block.
บล็อกสวยบล็อกสวยละ แต่เขาได้เตะมุมไง
Corner kick played in. And the problem not completely solved.
อุ้ย
Denied again.
โอ้โห
Well, the goalkeeper in charge of the situation.
เซฟครับเซฟอีกแล้ว
It's one corner after another.
แต่มันจะโดน คริสตัลพา เลซอย่างเดียวเลยครับ
Well, the crowd can sense the goals coming.
ตอนนี้ ความ รู้สึกผม
Could this be the moment?
โอ้เซฟแล้ว โอ้โหสวยครับสวย
Well, they can keep possession of it now.
ไกลเลยแล้วกัน
Well, what a...
ทุ่มของคริสตัลพาเลซสวยครับดาโลโอ้
Oh, they've lost it.
ฟาวครับ
And they will be awarded a free kick for that.
ฟรีคิกครับ
Into the box it goes.
โอ้ เซฟ
Can they put it away?
โอ้
And that is offside.
ย ถ้าไม่ได้หลวงพี่เดนะบอกเลยว่าโดนแน่ๆฮะ เนี่ยบาติเนส
Casemiro.
Well, he's the player many people have focused on in the build-up to today's match, taking on his old club, and that can bring with it a few complications.
โอเค โอเค โอเคครับ
Well,
ซาน
can't miss, surely, and keeping it out.
โช โอ้โห ได้ซัดละ โอกาสแรกของแมนยู อาวาโรเฟอร์นันเดส สวยครับ อาวา โร
And a good challenge to bring that attack to an end.
สวยครับ สวยครับ แทง สวย สวยครับฮอยลุน
Danger here as he runs up,
โอ้มันดึงเสื้อ
and he's in.
ดึงเสื้อเหรอเรียบร้อยครับฮ
To give them the lead, they have the reward.
อยลุนเสกโกให้ครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แมนยูคริสตัลพาเลซโอ้โห หลังจากที่โดน โดนแบบ หน้ากรอบยับยับครับ แต่ก็ยังได้อยู่ โอ้โห
Well, here it is again, and it's all about the place on the counter-attack.
แล้วดูว่าฮ อยลุนฉีกไปเองเลยครับ โดน ดึงเสื้อก็ไม่
They were so quick to break out from their defensive positions, and when he gets onto it, he holds off the challenge,
หวั่นครับ แล้วก็ ซัดเลย โอ้โห ไปเท้าไหนซัดเท้า
his balance, and makes good contact with the ball.
นั้นท่านผู้ชม โอ้โห
That's a top-class finish.
โดน ดึงอยู่ด้วยแล้วล่ะ ซัดเลยครับฮอยลุน โอ้โห คมจัดครับ เป็นดาวรุ่งที่โคตรจะคุ้มค่าจริงๆครับที่เราซื้อมา ลาสมุสฮอยลุนนะ ยกข้ามไปได้ไหม โอ้ ไม่ได้
Not away completely.
เอ้า ฮีทครับ ฮีทได้อยู่ ฮีท โอ้โหได้ลุ้นครับ
Such a high degree of difficulty, not quite in the end.
เสียดายครับ ไม่เข้ากรอบครับท่านผู้ชมอืมอืม
It's such a difficult piece of skill, which he made look so easy.
สวยๆเลยถ้าเข้าโกนี่แบบโคตร สวยนะ เข้ากรอบอะ
That deserved a goal.
โคตรสวยเลยฮะ แต่เสียดายครับ ซานโชครับ
Shot attempted,
โอ้โห เฮ้ย
well, clearly in the mood to make it a double, but fine goalkeeping.
ลูกนี้ แรงมากครับ แต่เขาเซฟไว้ ได้ครับ
Well, he's playing really well today. That was another decent attempt.
ดาโล ดาโลเปิดเข้ามาแล้วยังไงบาติเนส โอ้โห จะโขกครับฮอยลุน คาเซบิโลโอ้โห
Straightforward piece of goalkeeping.
ปั่นนอกกรอบ
Well, it's fair to say he's been across all the back pages and the focus of social media as well, leading into this game.
ไม่ได้ลุ้นเลยครับ โอ้ โหไปแล้ว สวยครับท่านผู้ชม
The rumours are true.
โอเคแทง
He's going to end his wonderful career at the end of the season.
สวย บิโต
Big chance here.
มา โอ้โห บิโตมะครับ เอฟ เอครับครับ
So stop it now. Two in front here.
ตัดไปเลยครับ ให้แมนยูท่านผู้ชม โอ้โห หนึ่งลูกครับบิโตมะ
Well, you have to admire this bit of play. Just look how he runs
ยิง จ่ายเข้าไปด้านในได้นะ แต่เขาเอาเลยครับท่านผู้ชม
He always looked in control, didn't he? That's a brilliant goal.
โอ้โห ถือว่าสวยครับบิโตมะ โอ้โห แล้วดูฮะ โอ้โห มุมโก เข้าเน้นๆ มุมโกฮะท่านผู้ชม
So back underway with them.
แล้ววิลเลียม โอ้โห ชิปมาสวยมาก
And he clear his lines.
บูโด
Very much an option.
กาบี้โอ้โห
The referee has added on two minutes of stoppage time.
เอาได้อยู่ครับ
Well, very effective play, and they might be onto something.
ลูกสุดท้ายได้ลุ้นอยู่ ซานโชยังไง โอ้โห บูโน่ สามศูนย์ครับ โอ้โห
Well, this is worth watching again.
เปิดมา จากด้านข้างครับจากซาน โช
Sancho beats the challenge with such ease, and what a header it is from Fernandes.
แล้วบู โน่ครับกระโดด โอ้โหโขกไปเลยครับ เปลี่ยนทิศทางบอลครับ
Just knows how to get on the end and cross it. It's a very good goal.
ตอนแรกคือมันมานี่คือแบบ โอ้โหลูกนี้โอ้โหสวยจัดครับโอ้โหแต่เด้ง มือผู้รักษาประตูเข้าไปด้วยเลย โอ้โหเรียบร้อยครับ จะเซฟได้ไม่ได้เซฟทีฮะเจอบูโน่ยิง
The final whistle, and Manchester United move on.
โอ้สามต่อศูนย์ครับ แมนยู
Well, the result was never in doubt, was it?
เป็น ลูกที่แบบโคตรมหัศจรรย์
They controlled the game from start to finish.
นะโอ้โหท่านผู้ชม
They created numerous chances and they dictated the tempo.
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับ
A very comfortable win for them in the end.
Well, the highly significant role played by Bruno Fernandes.
ว่าภาพตรงหน้าจะเป็นความจริงนะผู้ชม
Sensational performance on all levels. Stuart, interested to know what you made of his production.
Well, that performance sums him up, really. You're never disappointed with what he gives you. Such a good player.
สวยมากท่านผู้ชมผ่าประตูต่อศูนย์ครับ ManU กับพาเลตนะ หรือพาเลตก็ชื่อนมข้นว่า ลาวห้าครับ แต่ดิกาเซฟมากนะต้นครึ่งแรก โอเคเจอกับที่สิบแปดครับนัดนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด โอ้โหเจาะข้างสบายนี่ไม่มี นี้เลยครับ คู่กลางสองคนแล้วกันย้ำๆไปเฮ้ยแต่มีเอนโซนะหน้าเป็นสองกองหน้าไปเลยไคเซโดครับมา เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับมาสองกองหน้าแรดฟอร์ด กับรามอส ผมว่าเอาอยู่
Marcus Rashford front and centre in a rich vein of form and topping the scoring chart.
ยี่สิบสามโก ครับ ดาวซันโว พรีเมียร์ลีก
Will he add more today on E A T V?
ลงมาจะแอคหน่อย แข่งกันที่บ้านเราหรือเปล่าดิ ดูจากสนามไม่น่าใช่
Welcome to a venue that began its existence as a cricket ground back in eighteen fifty-five.
ไม่ใช่ครับ เจอ กับบ้านเชฟฟิลด์ฮะท่านผู้ชม
Football's been played here since eighteen sixty-two, Bramall Lane in Sheffield.
Let's go ครับบราวน์มา เลน
I'm Derek Ray, perched here on the commentary
The individual players, players at the missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
โอเคเอโซ เอโซ จ่ายโอ้โห
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
โอเคอีกทีหนึ่ง
Makes the move to the inside.
ฟารัสเกเลียโอ้โหโล่งๆโอ้โหแล้วมันโบ่งอะไรวะหน้า
Tried to blast that one past the keeper, but his radar was a bit off.
โอ้โหลามอสโหม่งอะไรอะลามอสโอ้โหหลายเทือแล้วครับ โอ้โหหน้าโกครับหน้ากรอบเขตโทษท่านผู้ชม มึงโหม่งอะไรอย่างนั้นนะสลัน แต่ก็ได้อยู่โอ้โหโล่งเลยครับ
Well, how do you make a case for the home side, Stuart?
โล่งเลยแมน ยู โล่งเลยครับเชฟฟิลด์
Because they have the leakiest
ซัดเลยโอ้โห
rifled against the post, but back in play.
<laughs> โล่งๆยิงติด
They survived the attack.
เสาโกครับ โอ้โห แรกๆก็พอได้ควารัสเกเลียโอเคหลอกไปสวยหนึ่งสเต็ป หนึ่งสเต็ปได้ไงตบเข้ากลางตบเข้ากลางแล้วเห็นวนเรื่องโล่งแล้วจ่ายให้ลามอสเนี่ยแรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดได้ลามอสลามอสซัดครับเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แมนยู
Changes the dynamic.
เซนดีเหลือเกิน สวยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่อยาก จะเชื่อเลยนะผู้ชม
Well, as you can see from the replay, it's the perfect through ball from Rashford. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
เรียบร้อย ฮะ หนึ่งประตู ต่อศูนย์โอ้ โห แทงสวยๆเลยนะ
What an emphatic finish that is.
แรดฟอร์ด ถือว่าตัดสินใจดีครับ สิบหกโกสิบห้าแมตช์ครับกอนซาโลรามอส ก็เป็นอีกหนึ่งดาวยิงนะของ ทีมเราเลย
So the match has restarted.
ที่แบบใช้ งานได้ตลอดรามอสอ่ะไม่ต้องห่วงครับรามอสเขาจัดให้
one nil here.
โอ้โห บัตซัดอืมแต่เด็กยาเซฟไหม
Oh, he's got to go. But the goalkeeper didn't have to work quite as hard as I thought he might initially.
ทิปหายแล้วท่านผู้ชม ตบเข้าไรแล้วโอ้โหเซฟอยู่เดยา
Oh, really commanding goalkeeping.
เฮ้ยมาลงมาแผงหลังหน่อย
Well, it's been a while, but these fans are now coming to life.
เว้ย
Can they equalise here?
เงาบุตรโอ้สวย
No end products.
โมงไม่ค่อยดีเลยครับ
Jack Robinson.
แจ็คโรบินสัน
Oliver Norwood.
โอ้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 
Shot. A gift for any goalkeeper.
ยังดีนะไม่ฟงไม่ฟาวนะฮะ
And with that, the first half action is over here at Bramall Lane.
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ManU ครึ่งแรก ไม่แย่ไม่แย่ ชนะเป็นพอ อย่างไรดีครับ โอเคกระแทกออกมาได้ ManU กระแทกบอลออกมาได้แล้วโอ้โหแทงครับรามอสแทงและแรดฟอร์ด
That will greatly help the cause.
คมจัดครับ
Now they only need to keep concentration levels high.
อื ม สองประตูต่อศูนย์ครับ ManU โอ้โหแรดฟอร์ดก็เอาเลยครับท่านผู้ชม เขาเอาเลยว่ะ
Well, here it is again. Goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
แทงครับรา มอส สลับกันนะ
And the movement is good, making for a comfortable finish.
ลูกลูก กี้ แรดฟอร์ดแทงให้รามอส
It's a really great goal.
ลูก นี้รามอสแทงให้แรดฟอร์ดครับ จ่ายสวยๆครับอืมโอ้โห เหมือนจะลื่นสนาม
On E A T V, it's Sheffield United facing Nottingham Forest.
แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดได้ยิงโอ้โหจะติดเซฟว่ะ
I'm just hearing a goal has gone in in the Arsenal game.
บล็อกว่ะ ติดบล็อกไม่ได้ติด เซฟ ไม่ได้อยู่
Let's hear all about it from Alex.
ลาบอสวิ่งมาโล่งๆอย่างนี้ลาบอสยังไง
In, they're in a great position here.
ลาบอสจ่ายให้แรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดก็ซัดไงโอ้โห
A masterful performance. The defenders
ผู้ปิดทองหลังพระ
stopping.
ลามอสครับโอ้โหโคตรสวยครับ แรดฟอร์ดก็สองศูนย์ครับ เป็นยี่สิบห้าลูกกันนะดาวซันโว โอ้โหซัดเหลือเกิน โหดไปเว้ยแรชฟอร์ดพูดจริง
Forthcoming.
เกือบสวยครับเตะมุมอีกแล้ว เชฟฟิลด์
Not quite what they were working on in training this week.
สวยสควารัสเกเลียครับสควารัสเกเลียวิ่งเลยวิ่งขึ้นหน้าเลย
Counter-attacking, very much an option. Can they keep it going?
สควารัสเก
Should be!
เลียครับ
A goal!
ลูกสุดท้าย
And I'll tell you what, on this sort of form,
ครับ โอ้โห
very few would
เรียบร้อยท่านผู้ชม
love on them.
วิ่งขึ้นมาแล้วก็ ซัดเองเลยครับโอ้โห
Well, here it is again. It's all about the pace in transition.
แล้วเมสซี่ตรงนั้นด้วย
They're so quick to get out from the back, and his movement's so clever.
โอ้ ซัดแบบ ไม่สนใครครับสควารัสเก เลีย
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
ลูกสวน กลับ
Smash it as hard as possible. What a good goal.
เรียบร้อยฮะ สี่ประตูต่อ
Well, if there were any lingering doubts about the...
ศูนย์ครับแมน ยู
Well, it comes down to the final third here.
ลามอสลามอสยังไงลามอสลามอสได้อยู่อะ
It is a decent-looking attack here. Can he make it count?
ลามอสมาขนาดนี้โอ้โหยังคว้าไม่ได้
Terrific save after another.
อยู่เหรอเอสเวิร์ดเอิร์ธวูดครับโอ้
And there goes the final whistle.
โอ้โห
Manchester United are the winners today anyway.
จะเสียบ จังหวะสุดท้าย
What did you think of their performance, Otto?
ต่อเวลาสอง นาทีครับชนะไป สี่ ศูนย์ครับแมน
Well, as I keep saying, if you make forward runs and you look to pass the ball forward, as well as you can dribble past defenders,
ยู ไม่ต้อง ร้องเด้อ สี่ ศูนย์
you're always gonna carry a threat. And that's what they're doing at the moment.
เรียบร้อย ครับ หน้าตา เศร้าสร้อยครับเชฟฟิลด์
Their forward play was scintillating.
เจอแมนยูซัดไปครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับ มาแรงแซงไม่หยุดจริงครับแมนยูเราพูดแค่นี้แหละ ได้ทุกแมตช์นั่นแหละครับท่านผู้ชมนัดนัดหน้าเจอไบรตันผมอยากเล่นยูโรป้าแล้วอะโอเคครับกอร์ดอนนะส่งยืมครับให้ยืมให้เขายืมเฮอร์ทราเบอร์ลินไปยืมด้วยดูแลให้ดีๆด้วย